ได้
ยาย อรุณสวัสดิ์ยาย
เอ๊ะเยอะ เฉย
อยู่เฉยๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามา ชม Morning Live ประจำวันพุธนี้นะคะ เอาเดี๋ยว <laughs> ยายไม่รอเลยเหรอ ยายรีบ วันนี้ยายบอกว่ายายสายแล้วนะคะ ยายไม่รอแล้ว ยายไม่รอลุงมีเลย เหรอ เราก็จะเป็นต้องไปนะ วันนี้นะคะก็จะไปเดินออกกำลังกายกับคุณยายโกสัมพี โชคดีของแอดวันนี้ที่ ยายโกสายนะคะยายโกลงมาสาย ลงไปข้างล่างสายเราก็เลยมีโอกาสได้มาไลฟ์ตอนคุณยายเดินออกกำลังกายสายสายนะคะ ในขณะที่นะคะคุณยายดาวเรือง ไปล้างหญ้าเก่าพร้อมพรมหญ้าใหม่เรียบร้อยนะคะก็คือปกติแล้วคุณยายช้างนะคะก็จะลงไปออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำกันตั้งแต่เช้า ก่อน9 โมงนี่เขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกิจวัตรช่วงเช้า แต่วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลุงมีที่มารับคุณยายโกสาย <laughs> แล้วก็เลยได้ไปเดินกับคุณยาย
วันนี้มีคนมา โม่หญ้าเพิ่มหนึ่งคนยายยม
มีภารกิจมาเพิ่ม ก็เลย มีการแซงคิวกัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะดียังไงคุณยายก็มาให้เราได้ชมเป็นโชคดีของเรา เดินช้าๆนะคะ <laughs> เดินช้าๆนะคุณยาย เผื่อจะได้ไปเจอของดี ยายโกพร้อมมากนะคะ ก็คือพอปลดโซ่ปุ๊บยาย ใส่เกียร์เลย ไม่ได้มาเดินนาน วันนี้ฤกษ์งามยามดีบวกกับอากาศที่ดีนะคะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ไร้เมฆปกคลุม แต่ลุงมีบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจนะคะรอดูบ่ายก่อนเวลาเขาจะมานี่เขามาทันทีนะเขาไม่รออะไรเลย คุณยายแก้มป่องป่องคุณยายแก้มป่องป่อง ยายบ่นอะไร ยายบ่น ยายบอกว่า ดูสิ เพื่อนหายหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรยายไปกับหนูเนี่ย แซวนิดแซวหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนาะยายเนาะ บ่นไม่หยุดเลย อยากรู้จริงๆนะคะ อยากได้วุ้นแปลภาษาเวลาอยู่กับช้าง เวลาเขาบ่นนี้มันน่าสงสัยจริงๆ บ่นไม่หยุด <laughs> แล้วก็เร่งฝีเท้าไม่หยุดด้วย <laughs> ฉันเหนียวตัวไปหมดแล้วนะวันนี้แดดส่องฉันแต่เช้าเลยฉันเหนียวตัวไปหมดเลยฉันอยากเล่นน้ำ ฉันอยากเอาหญ้าเก่าออกพร้อมเอาหญ้าใหม่ใส่แย่แล้วเนี่ย จากหญ้าสดกลายเป็นหญ้าแห้งนะบนหลังคุณยาย คุณยายเดินผ่านกล้องก็สวยนะคะคนมันสวยผ่านอะไรก็สวยนะคะ บางทีเดินผ่านโอปอบางทีโอปอขี้เหร่ไปเลย <laughs> อันนี้หยอก <laughs> เดี๋ยว ยายเดินไม่ทันแล้วนะยาย <laughs> ยายรีบแบบสุดๆเลยอะ ตามยายไม่ทันแล้วค่ะ คุณยายมีเชือกวิเศษนะก็เป็นธรรมเนียมนะคะ <laughs> อันนี้ ปกติอะเชือกสายจูงเนี้ยจะเป็นควานจูงช้างนะคะแต่วันนี้ช้างจูงควานแล้วค่ะ <laughs> ใช่ให้ดูเลยนะคะนี่ตึงเชียว ไปแต่มี เข้าใจเว้ยๆนะคะแต่มี ลุงมีก็เป็นน้องหรือว่ารุ่นเดียวกับยายเนี่ยคะ เป็นรุ่นน้องของยายไหม
ยายน่าจะแก่ไปหน่อย
แสดงว่าเป็นน้อง
ตอนนี้60
คุณยาย60ยังอ้ออยู่เลย ดูเด็กทันทีนะคะลุงมีพอไม่อยู่
ลุงมี60
อ๋อลุงมี60
ใช่
อ้าวเหรอ
กันยานี่ก็เกษียณแล้ว
เอากะอ๋อปีนี้เกษียณแล้วอ๋อไอ แสดงว่าเป็นพี่
กันยานี้70ปลาย
อ๋อ
หน่อย
โอเค อ๋อ กำลังมาได้ดูอยู่ด้วยกันกำลัง เป็นคู่สร้างคู่สมเดี๋ยวก็จะลากันแห่แล้วเนี่ย อะไรนะอุตส่าห์บริหารนิ้วรอไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยขออภัยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้เรากำลังเดินออกกำลังกาย โดยสปีดที่เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า วันนี้ยายลงมา ที่หลังเพื่อนนะคะและยายก็เลย รีบ ถึงหน้าโรงพยาบาล สาง ยายหลานเนาะ ไหนอ่ะ ตกลงเขาชื่ออีหลานหรืออีหลานคะ
อิหร่านค่ะ
หลานเหรอคะอิหร่านประเทศอิหร่านเงี้ยเหรอคะ
ใช่
เอาเหรอทำไมชื่อในบัตรไอในนั้นถึงบอกว่าอิหร่านอะ ตรวจรูปปะอะ
ไม่รู้เอาจากอิหร่านมาหรือเปล่า
เอามาจากอิหร่านเหรอ อิสราเอลจะปตีมาจากอิสราเอลส่วนยายอิหร่านมาจากอิหร่าน ส่วนคุณยายมาจากแดนพระตะนะโกสัมพีไม่ใช่มาจากกำแพงเพชร แอบเห็นเด็กชายออตตอสตรงนั้นนะคะใกล้จะหายแล้วใกล้จะได้กลับแล้ว อันนั้นน้องมารักษาหรือเปล่าน้องอาบน้ำปะนะ
อ๋อยายยังไม่มาอยู่ตรงนี้
อ้าวทำไมพอจะถึงจุดหมายแล้ว ตาตอนยอนเฉยเลย
เออได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทางน้ำ
หรอหนูฝากกระเป๋าหนูก็ได้นะอ๋อฝากตรงนี้เขามีอยู่ เขามีที่ห้อย
เดี๋ยวมาเอาตรงนี้
อ้าวคุณยายสะกิดเราโอ้ my god โอ้ยคุณยายสัมผัสถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตในช่วงเช้าวันนี้
เออพระด้วย
ขอบคุณนะคะคุณยาย เห็นยายแล้วคิดถึงญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ไม่ค่อยได้กลับบ้านมันก็จะคิดถึงงอมหาบ้านนิดนึงก็ตึงหาบ้านเกิดบ้านเก่า เราก็เลยชอบมาหาช้างชลานะคะเพราะว่า ก็เหมือนมาหาญาติผู้ใหญ่ ที่เราเคารพคุณยายพร้อมเป็นรังแค <laughs> ยายพร้อมสะรังแคออกเรียบร้อยเพราะว่า มันเหี่ยวแห้งไปหมดนะยายอยากได้ของสดๆใหม่ๆ มาปูที่หลัง ทักทาย ละอ่อน <laughs> ทักทายละอ่อนข้างหน้า เอียงอ่ะ จ้ะ ระหว่างรอลุงมี
ชก ชก ชก
สุดหล่อ สุดหล่อประจำโรงพยาบาลช้างเป็นเดือนนะคะเป็นเดือนของโรงพยาบาลช้างเลยก็ว่าได้ไม่ได้สิ
ชกไง ชก ชกไปแย่แตก
ที่นี่เขามีเดือนเยอะ
ชก
<laughs> โอ้ยกล้อง
ชก มาทางลงแตก
วันนี้กล้องค่อนข้างจะ
แตก ตาม
ไม่สามัคคีนะคะ
แตกตาม ตามดิ ตาม
ข้างหลังเสียงดังเราไปดูข้างหลังดีกว่า
ตามดิ
มีวิธีชำระล้างรังแคบนหนังศีรษะของยาย น้ำไม่แรงนะคะทำไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวลุงมีเอาอีกแล้ว มาดูยายกอทีไรเปียกทุกที คนดูไอ้คนไลฟ์เนี่ยนะ
อะไรอย่างนั้น
ลุงมีเผื่อตลอดเลย ยายบองแล้วเหรอ ยายกินน้ำแหละ
ยายน้ำนี่ไม่ยายไม่กิน
เอ้าเหรอ ยายกินน้ำตรงไหน
กินน้ำประปา
โอ้โห คุณยายเคล็ดลับสุขภาพดีค่ะ ยายไม่กินน้ำไปเรื่อยไปเรื่อย ยายกินน้ำประปานะคะ อยู่ตรงไหนอะลุง
ข้างบนนะครับ
อ๋อเหรอข้างบนมันเป็นน้ำประปาแหละ อุ้ย มีน่าละ จะ60ใช่ไหมคะ จะ60เนาะ ยังเต่งยังตึงเป็นสาววัย20 30อยู่เลย อย่าเรียกว่ายายนะคะ ดูแลสุขภาพขนาดนี้อย่าเรียกว่ายายดูถูกมาก
70 กว่าแล้วเนี่ย
เอา70กว่า เอ้าก็คือแก่ <laughs> โอเค เดี๋ยวคุยกันมาตั้งนมตั้งนานโอเค
กว่าไม่60
แต่ยายนี่70กว่า เอาจริงๆ เป็นสมองที่ เลอะเลือนของแอดมินเองนะคะ ต้องขออภัยบางทีก็ คุยแบบมึนๆ เรื่องอายุยายนี่ก็คุยกันมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่รอบนะคะ แต่ก็ลืมสิ้นนะคะ70ยังแจ๋ว <laughs> ปวดหัวอันนี้ปวดหัวกับตัวเองนะคะ เอาดีๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นของยายหรือ ความจำของยายน่าจะ <laughs> ฟิตเปรี้ยกว่าของแอดมินอีกนะคะตอนนี้ สมองแอดมินคงจะ อายุมากกว่าอายุจริงนะคะ ดูแล้ว สวัสดีค่ะ ตรวจสุขภาพชักครบช้างครบทุกปางหรือยังอยากเห็นตรวจสุขภาพแม่แสนดีและมีนาด้วยค่ะในกรณีของสองเชือกนี้ จะเป็นความพิเศษนะคะคุณหมอน่าจะเข้าไปข้างในคุณหมอจะต้องเข้าไปตรวจสุขภาพถึงที่นะคะบริการ
แตกลงแตก
ถึงเป้าหมายถึงที่หมายเลย
ตาม แตก ตาม
แตกตามคุณยายก้มหัวหน่อย
ตามนี่
เอ็นดู ใช่คุณเจนบอกแล้ว VVIP VVVIP นะคะ ยายคุยกับใคร ยายหนักเท่าไหร่คะตรวจสุขภาพแล้ว
วันนี้วันจันทร์นี้2250
252 25
2250
250นี่น้ำหนักเด็ก เพิ่งเกิด